สำคัญบ้างนะครับ โอเคนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ครูก็จะมาจำลองการทำงานวงจรเรียงกระแส โดยใช้ Tinkercad แต่ว่ามันก็มี อ่าข้อ ข้อที่มันอ่าไม่สามารถทำได้นะครับ บางอย่างเพราะว่าอ่าอุปกรณ์บางตัวในการจำลองการทำงานมันไม่ไม่ได้เป็นเหมือนของจริงนะครับ อ่ามาดูวงจรแรกก็คือวงจร Half Wave Rectifier นะครับ โอเคนะครับครูจะ อ่าโอเคครับ ก็ครูจำลองการทำงานก็ครูใช้ไดก็ดึงอุปกรณ์ที่เป็นไดโอดกับ R อาร์ หนึ่ง เค นะครับ ก็แล้วก็ดึงอุปกรณ์ที่เป็นออสซิโลสโคปกับมัลติมิเตอร์นะครับ แต่อันเนี้ยเป็นโวลต์ peak to peak นะครับ มันไม่ได้เป็นอ่าหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงนะคือมันจะเป็นโวลต์ อาร์ เอส นะครับ อ่าอย่างเงี้ยครับนะหม้อแปลงก็จะมีเป็นแบบ center tap อ่าอันนี้เป็นแบบ center tap นะครับนะก็คือมันจะมีอ่าสิบสอง ศูนย์ สิบสอง อันนี้เป็นแบบ center tap ที่ใช้แบบ bridge ความจริงแบบ center tap ก็เอามาใช้ในวงจร half wave rectifier หรือวงจร bridge ก็ได้นะครับ เพียงแต่จ่ายแค่สองคู่นี้นะครับ เราซื้อมาแบบ center tap เราก็ใช้ทั้งได้ทั้งสามวงจรเรียงกระแส แต่ถ้าเราซื้อมาแค่อ่าคู่คู่เดียวนะครับ มันก็จะใช้ได้แค่สองวงจรนะครับ อ่าก็คือวงจรแบบไหนที่เป็นแบบอ่า อันนี้เป็นแบบอ่าแบบนี้ครับนะถ้าแบบนี้ครับเราซื้อมานะครับ มันก็จะได้แค่สิบยี่สิบสี่อันนี้ยี่สิบสี่ศูนย์ยี่สิบสี่ศูนย์ใช่ไหมครับอ่ายี่สิบสี่ศูนย์นะครับ มันเวลาไปใช้ในวงจรแบบ full wave rectifier ก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้อง ผมว่าในการใช้งานราคามันก็ใกล้มันก็เท่ากันนะครับ ผมก็ว่าคิดว่าเราก็ซื้อเป็นแบบ Center Tap เลยนะครับ ซื้อเป็นแบบ Center Tap ทีเดียว ถ้าเป็นวงจรครึ่งคลื่นกับ bridge ก็ใช้แค่สิบสองอ่าใช้แค่สองคู่นี้นะครับไอ้ไอ้เส้นนี้ก็ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเป็นแบบแบบ full wave ที่ใช้แบบ Center Tap ก็อ่าใช้ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ in นะหม้อแปลงตรงนี้เขาเรียกว่าหม้อแปลง Step Down Transformer นะครับ อันนี้ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง ศูนย์ สิบสอง นะครับ แต่อันนี้ไม่ไม่มี label แล้วคือไม่ไม่ได้ขีด ไม่ได้เขียนอะไรไว้ ก็เลยทำให้เราไม่รู้ว่ามันเป็นค่าเท่าไหร่ แต่แต่ว่าปกติเขาจะรับเขียนไว้อย่างนี้ข้ออย่างตัวเนี้ย สิบสอง ศูนย์ สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ก็ step down จาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ R R โวลต์ อาร์ เอม เอส ครับ แต่เวลาการจำลองของครูเนี่ยครูจะใช้ออสซิลโลสโคป ไอ้ใช้ฟังก์ชัน generator นะครับ ฟังก์ชัน generator เนี่ยมันเป็นโวลต์ peak to peak นะครับ เวลาแปลงโวลต์ peak to peak เป็นโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ ก็ต้องใช้สูตรนี้ครับ อันนี้โวลต์ peak ใช่ไหมเอออ๋อโวลต์ peak เดียวอ่ะ peak peak เดียวหรือ peak to peak ไม่รู้ อ่า ก็คือใช้ อ่า ถ้าอยากจะแปลงเป็นโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส ก็คือ อ่า ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด คูณโวลต์ peak นะครับ อันนี้เป็นโวลต์ peak peak เดียวนี่หว่า อ่า peak เดียวนะครับ น่าจะเป็น peak to peak นะครับ ก็สูตรเนี้ยววิชาเครื่องมือวัดไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เราจะได้เรียนอยู่แล้วว่า เออ จะแปลงจากโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส เป็นโวลต์ peak โวลต์ peak นะครับ หรือ peak to peak นะ ถ้า peak เดียวก็คือครึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะนะ ครึ่งคลื่นนะครับ แต่ถ้า peak to peak ก็คือสุเนี่ยอันนี้ peak to peak แต่อันนี้โวลต์ peak ก็คือครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวนะครับ อ่ะครูเอาฟังก์ชัน gen ป้อนเข้าไปในวงจรนะครับ วงจรก็เรียนไปในทฤษฎีแล้ว วิชาทฤษฎีนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เอ๊ะเดี๋ยวผม อ่า เปิดให้ดูดิ ย้อนกลับดูก่อนว่าเอ่อทฤษฎีเป็นยังไงนะครับ มันมีอยู่ในใบงานด้วยนะครับ นะใบงานของเรานะครับก็คือผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ใบงานก็คือก็อืมวงจรเรียงกระแสนะครับ พอเปิด อืมขึ้นนะครับ นะครับครึ่งคลื่นนะครับนะครับ ก็ตรงปกติแล้วตรงนี้เราจะจ่ายเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเข้ามานะครับ แต่ครูจะเวลาครูจำลองการทำงานครูจะใช้อ่าอ่าฟังก์ชัน generator ที่เป็นเรื่องคลื่นไซน์ในการจำลอง เพราะว่าอ่าใน Tinkercad มันไม่มีหม้อแปลงนะครับ มันไม่มีหม้อแปลงในการจำลองนะครับ ก็อ่าใช้ตัวนี้แทนหม้อแปลงนะครับ แต่ว่าใบงานของเราเนี่ยก็จะมีหม้อแปลงให้นะครับดูไหนเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยครับอ่าดูใบงานให้เราดูก่อนเลย ร้อยห้าสิบได้ไหมอ่าโอเคนะครับ คุณก็ต้องวาดรูปนี้ครับ วาดวงจรนี้ครับ วาดวงจรนี้เข้าไปใน อ่าใบงานนะครับ อ่าจะทำจะปริ้นออกมาแล้วก็ จะนะอันนี้ผมแชร์เป็นไฟล์ ก็คือ Google Doc นะครับ ถ้าคุณ มีคอมพิวเตอร์ คุณสามารถที่จะ ทำใน อ่าคอมพิวเตอร์ แล้วคุณก็แนบไฟล์เป็น sharing เหมือนผมก็ได้นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีคุณก็วาดลงในกระดาษครับ ทุกอย่างเปิดแล้วก็วาดลงในกระดาษ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมา อาจจะสองแผ่นสามแผ่นก็แนบมานะครับ อ่า อ่าใบงานนี้คุณก็วาดรูปนะครับ วาดรูปวงจรแรกคือวงจรนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมอาจจะแนบอ่าเอกสาร ไอ อ่า PowerPoint นี้ไว้ใน อ่า การบ้านด้วยนะครับ จะได้คุณจะได้ไปค้นคว้าข้อมูลได้นะครับ โอเค แล้วก็พอเสร็จแล้ว ผมก็ให้ให้คุณโยงวงจร แต่ไอโยงวงจรนี้ผมจะใช้หม้อแปลงจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็โยงไปผมก็ วางอุปกรณ์ไว้ตรงนี้ แล้วก็วางออสซิลโลสโคปแล้ววางโวลต์มิเตอร์ไว้อย่างนี้นะครับ แต่ว่าเวลาจำลองทำงานผมใช้อ่า อ่าฟังก์ชัน gen อ่ะเริ่ม simulation นะครับ นะจะเห็นว่า นะครับ รูปคลื่นเออคุณ คุณก็ต้องวาดรูปคลื่นมันด้วย มันก็จะออกเป็นวงจรแบบครึ่งคลื่นนะครับ อันนี้ผมใช้เท่าไหร่ time ร้อย microsec ถ้าสิบ microsec เป็นไงลูก อ๋อ ไม่ไหว ต้องร้อยครับ ห้าสิบล่ะ ห้าสิบยาวไปนะครับ สองร้อยได้ไหม อ่า เห็นรูปคลื่น อ่า โอเค สองร้อยจะเห็นรูปคลื่นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะตัดซีกลบออกใช่ไหมครับ เหลือแต่ซีกบวกนะครับ มันก็เป็น อ่า เราใช้ออสซิลโลสโคปวัดก็จะเป็นอย่างนี้ แรงดัน โวลต์นี้ก็ ใช้สูตรก็คือ อ่า วี ดี ซี ก็คือ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปด วี เอ็ม ใช่ไหมครับ อ่า ศูนย์จุดสามหนึ่งแปด วี เอ็ม แต่อันนี้เป็นโวลต์ peak to peak คุณต้องแปลงจากโวลต์ peak to peak เป็นโวลต์ อาร์ เอ็ม เอส ก่อนนะครับ ก็ ค่าที่ออกมาก็คือ ประมาณที่ อ่า อ่า ดิจิตอลมัลติมิเตอร์วัดได้ประมาณนี้ก็คือแรงดัน output ออกประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่งสอง โวลต์นะครับ ก็อันนี้เป็นการจำลองการทำงานมันอาจจะไม่ตรงเป๊ะๆนะครับ อันนี้คือวงจรเรียงกระแสแบบ ครึ่งคลื่นนะ อ่า โอเค นะครับ stop simulation ต่อมาคือวงจรเรียงกระแสแบบ เต็มคลื่นมีสองชนิดก็คือ วงจรเรียงกระแสเต็มคลื่นแบบใช้ center tap กับวงจรเรียงกระแส แบบ bridge นะครับ อ่า เอาแบบ แบบ bridge ก่อนนะครับ เอาแบบ center tap ก่อนก็ได้ครับ แบบ center tap จะจำลองการทำงานไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่มีอ่า อ่า ตรงนี้ครับ มันไม่ไม่สามารถที่จะจำลองการทำงานได้โดยใช้ฟังก์ชัน generator เพราะว่าฟังก์ชัน generator มันมีแค่บวกกับลบ ไม่มี ground นะครับ ไม่มี ground ก็เลยทำให้ อ่า มันจำลองการทำงานไม่ได้นะครับ อ่า ก็มีไดโอดสองตัวใช่ไหมอ่า วงจรเป็นอย่างเป็นอย่างนี้ครับ วงจร วงจรนะครับ อ่า ตรงนี้เอาเลยมานะเลยมานิดนึงอ่า ตรงนี้ครับ เป็นวงจรแบบนี้ครับ วงจรเรียงกระแสแบบ แบบเต็มคลื่นชนิดมี center tap ก็จะมีไดโอดสองตัวนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่าอโนคาโทดกับคาโทดชนกัน แล้วก็ต่อกัน R อาร์ แอล นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้ใช้วัดออสซิลโลสโคปวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงแบบ center tap นะครับ อ่านะคุณก็เอาตรงนี้ไปวาดในใบงานนะครับนะครับ ก็ อ่า ตรงนี้วาดตรงนี้ในใบงานนะครับเวลาอันนี้ก็ใช้อันนี้โยงเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่า อ่า มันต้องต่อใช่ไหมอันนี้คือ output ใช่ไหมจุด A จุด A ก็คือสี จุด A ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยก็เข้าตรงนี้นะครับ
อาจารย์ผมถ้าอันนี้คืองานนะครับ
จ้ะ
ผมเป็นวาดรูปเอาได้ไหมครับ
อ่าไม่ไม่มีตะกี้ไม่ได้ฟังครูใช่ไหมครับ
ว่าผมไอ้เพิ่งมาครับ
โอเค ก็คือถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ก็วาดเอานะครับ วาดมือเอา แล้วก็ถ่ายรูปมาเหมือนเดิมนะครับ อ่า เราใช้วิธี
ครับผม
อ่า ก็จุด A ก็เข้ามาที่ anode จุด B ก็เข้ามาที่ anode ของตัวนี้นะครับ แล้วก็ อ่า A B ส่วนจุดส่วนจุด center tap ไปเข้า ground นะครับ เป็น ground นะครับ จุด center tap เป็น ground นะครับ ก็จุด center tap ก็เป็น ground นะครับ คุณที่โยง ground ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นนะรูป แล้วก็คำนวณค่า วี ดี ซี วี ดี ซี ก็คือ สูตรก็คือ V วี ดี ซี ไอ้นี้ก็คือเท่ากับอ่า ศูนย์จุดหกสามหก ศูนย์จุดหกสามหก อ่า คูณด้วย วี อาร์ วี เอ็ม ใช่ไหม วี เอ็ม ในที่นี้เราก็คือ สิบสอง นะครับ ของเราเป็น สิบสอง นะครับ ก็คำนวณมา อันนี้ก็คือเท่าไหร่ แต่อันนี้เป็น วี ดี ซี เท่ากับ ศูนย์จุดสามหนึ่งแปด คูณด้วย วี เอ็ม นะครับ ก็จะเป็น อ่า ผมใช้ใช้ วี เอ็ม ผมไป สิบสอง หมดนะครับ ก็คำนวณออกมานะครับ โอเค ต่อไปเป็นวงจรเรียงกระแสแบบ bridge นะครับ วงจรเรียงกระแสแบบ bridge โอเค ตรงไหนเอ่ย bridge bridge โอเค โอ้ย ช้ามาก เอ้า Half wave โอ้ย เอ้า มันอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างเนี่ย อ่ะผมดูอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า แบบ bridge นะครับ ก็ อ่า วงจรเรียงกระแสแบบ bridge ไปไหนเนี่ย อ่า bridge rectifier เอานี้แล้วกันนะครับ อ่า นะครับ ปกติแล้วมันวาดอย่างนี้ใช่ไหม มันวาดแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็นวาดเป็นแบบ อ่า แนวตั้งนะ อันนี้เป็นแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ เป็นวง เป็นแบบสามเหลี่ยมคางหมูนะครับ แต่เนี้ยนิยมใช้ มันวาดง่ายดีนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาไปต่อวงจรเนี่ย อย่างเงี้ยง่ายดีนะครับ ก็คือคาโทดชนคาโทด อะโนดชนคาโทด อะโนดชนอะโนด แล้วก็ต่อ เอ ซี เข้าไปนะครับ มันต่อวาดง่ายดีนะครับ นะ ก็วงจรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบปิดก็โหลด อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ อ่า คุณก็ไปดูใน อ่า อ่า เป็นหม้อแปลงแบบธรรมดานะครับ เข้าไปปุ๊บ อ่า แต่ว่าผมใช้วงจรนี้ก็จะง่ายขึ้น อืม เนี่ยวงจรนี้ โอ้ย โอเค ผมไปกดเข้าไป อ่ะ มาดูวงจรนี้ ถ้าดูงานเรานะครับ งานเราคุณก็ไปวาดวงจรมานะครับ เฮ้ย ทำไมถึง อ๋อ วาดวงจรมาแล้วก็มาโยงวงจรนะครับ อันนี้มันสูงเกินไปนะครับ อ่า อ๋อ วาดวงจรนะครับ วงจรนี้ก็แสแบบปิดนะครับ คุณก็ไปวาดวงจรมานะครับ หลังจากนั้นก็วงวงจร แต่ตอนนี้ก็นะครับ ผมจำลองไว้ อันนี้จำลองได้นะครับ Tinkercad จำลองได้เพราะว่า อันนี้เป็นแบบ เพราะว่ามันใช้แค่ สองคู่สองขั้วนะครับสองขั้วนะครับ อ่า bridge bridge อยู่ในโลก half wave bridge โอเคตรงนี้นะครับ อ่า อ่านะครับอ่ะก็อันนี้เหมือนกับเป็นหม้อแปลงแบบ center tap นะครับ ผมก็ ต่อแบบนี้ อันนี้ก็คือ เอ ซี เข้านะครับ คู่นี้เข้าคู่นะครับ แล้วก็ใช้ออสซิลโลสโคปจับอันนี้บวกนี่ลบนะครับ มัลติมิเตอร์ก็เป็นบวก สีแดงเป็นบวกครับ สีดำเป็นลบ เวลาคุณอ่าใช้ อ่าวาดคุณก็ถ้าคุณมีปากกาสีแดง สีน้ำเงิน คุณก็ใช้สีช่วยในการวาดวงจรด้วยมามันจะได้ดูง่ายๆนะครับ บวกก็เข้าบวก ลบก็เข้าลบ นะครับ อ่า ก็ start simulation นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็เป็น อ่า อ่า อย่างตามทฤษฎีนะครับ ก็คือ D ช่วง bias ตรงก็ ดี หนึ่ง กับ ดี สาม ทำงาน แล้วก็ ดี สอง กับ ดี สี่ ก็ทำงานนะครับ อ่า bias กับ D bias ตรง ดี หนึ่ง กับ ดี สี่ D ดี หนึ่ง กับ ดี สาม ทำงาน bias กับ ดี สอง กับ ดี สี่ ทำงาน มันก็จะทำให้เป็นเป็นแบบ อ่า full wave นะครับ full wave ก็ถ้ามี C filter มันก็จะมีรูปคลื่นรูปรูปคลื่นที่เรียบลงนะครับ อ่า นะครับ แต่ว่าอันนี้เวลาต่อจริงต้องต้องเป็นหม้อแปลงแบบเซนอ่าแบบ ธรรมดานะครับ ก็มาดูงานเรานะครับ นะ นี่เราเป็นหม้อแปลงของเรานะครับ อ่า เวลาคุณอ่าวาดจากจอออสซิลโลสโคปคุณวาดเป็นรูปคลื่นด้วยนะครับ อ่า ว่าอ๋อเป็นแบบ half wave รูปคลื่นมันจะออกเป็นแบบไงตรงส่วนมัลติมิเตอร์ ก็แสดงค่าที่ออกมาจาก วี ดี ซี นะครับ เขียนค่าที่ออกมาจาก วี ดี ซี สมมติว่า อันนี้คำนวณคำนวณได้ วี ดี ซี นะครับ วี ดี ซี เท่ากับ ศูนย์จุดหกสามหก วี เอ็ม อ่า นะครับ คุณ คุณคำนวณได้ วี เอ็ม คือ สิบสอง คุณคำนวณได้เท่าไหร่ คุณก็เอามาใส่ค่าตรงดิจิตอลมัลติมิเตอร์ด้วยและอันนี้ส่วนนี้ก็วาดเป็น อ่า รูปคลื่นนะครับ ที่ผมเหมือนที่ผมเอาวาดออกมานะประมาณนี้คล้ายๆกัน แต่อันนี้ผมอัดเป็น สิบ โวลต์ peak to peak เลยนะครับ สิบ โวลต์ peak นะครับ มันก็จะสูงหน่อย แต่ส่วนคุณจะวาดเป็น อ่า กี่เท่าไหร่ก็ อันนี้คือ เป็นการจำลอง นะครับ แต่ว่ารูปคลื่นมันต้องเป็นลักษณะของเต็มคลื่นนะครับ เป็นแบบ อ่า แบบนี้นะครับ ไม่ใช่วาดเป็นแบบครึ่งคลื่นมานะครับ ต้องวาดให้ถูก ตรงนี้ก็ใส่ค่าแรงดันที่ถูกต้องมาจากการคำนวณ อ่า โอเค ก็ ครบใบงานที่ หนึ่งนะครับ ใบงานที่หนึ่ง อ่า มีใครสงสัยเกี่ยวกับ วงจร ใบงานของวงจรเรียงกระแสไหมครับ อ่า ตอนนี้งานของชั้นเรียนอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว อ่า งานของชั้นเรียนตอนนี้ อ่า ผม เดี๋ยวผม แก้ไขงานนะครับ เดี๋ยวผมแนบไอ้ อ่า ใบงานนี้ไปด้วยนะครับ อ่า แนบไฟล์ตรงนี้นะครับ อัปโหลดไฟล์ที่เป็น PowerPoint นะครับ นะครับ อ่า โอเค นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมี นะไฟล์ที่คุณจะได้ดูก็คือไฟล์นี้ครับที่ผม อ่า แชร์เป็นแบบแชร์มาให้ดู คุณก็ ถ้ามีคอมพิวเตอร์ หรือคุณจะ คุณจะเอาแก้ไขไฟล์นี้แล้วก็ส่งแนบมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือถ้าไม่มีครับ คุณก็ เขียนในกระดาษนะครับ จะเป็นกระดาษ มีเส้นหรือไม่มีเส้นก็แล้วแต่นะ เป็นสมุดนะครับ กระดาษลงในสมุดก็ได้ หรือกระดาษ น่าจะเป็นกระดาษสมุดนะครับ เผื่อเอามาใช้งานต่อนะครับ ก็ วาดรูป โยงวงจร คำนวณ วี ดี ซี นะครับ วาดรูปก็โยงเส้นให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็วาดรูปที่เป็นรูปคลื่นออกมา แล้วก็วาดแรงดันที่ออกมาจากการคำนวณนะครับ อันนี้คำนวณให้เสร็จนะ นะ อันนี้ผมเขียนสูตรไว้ให้คร่าวๆเฉยๆนะครับ อ่า จากนั้นก็แนบไฟล์ออกมานะครับ อ่า ผมก็ มอบหมายเลยนะครับ มอบหมายเลยปุ๊บ มอบหมายนะครับ อ๋อ มีอยู่สองคนที่ไม่เข้าคลาส ไม่เข้านะครับ ยังไม่เข้าก็คือธนบดีกับ อ่า อนันตานะครับ ที่ยังไม่เข้า Google Classroom นะครับ ถ้าเข้าครบจะมี ยี่สิบเก้า คน ไอ้ สามสิบเอ็ด คน ตอนนี้มี ยี่สิบเก้า คนนะครับ ดังนั้น ธนบดีกับอนันตาเข้าด้วยนะครับ อ่า รหัส Classroom นะครับ รหัส Classroom ก็นี่ครับ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ หกหกสี่ เดี๋ยวผม copy ไปที่ ห้องให้เข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้คุณเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีคุณธนบดียังมึนอยู่นะครับ ชอบเข้าแล้วก็ออกนะ คุณธนบดีนะ ดู เดี๋ยวผมสแกนอีกรอบสักรอบหนึ่งนะครับ สแกนอีกสักรอบหนึ่ง อ่า นะครับ จะเห็นแล้วว่าใครออกจากมีตไปบ้างนะครับ อ่า แล้วก็ new record ปึ๊บนะครับ อ๋อ ยังอยู่เหนียวแน่นครับ ยังอยู่เหนียวแน่นก็คือไม่มีใครออกครับ ก็คือมีกฤษกร กิติทัศน์ กิติศักดิ์ เจษดา ชนกัน ณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิศรีประเสริฐ ธนบดี ธนพงษ์ เรืองเกษม อ้าว ธนพงษ์เข้าห้องเรียนถูกแล้วเหรอ ฮะ เข้าห้องเรียนได้ไหมธนพงษ์ มึงเปิดมีดไว้ทิ้งไว้ใช่ไหม <laughs> ไอ้เปิด เออ เหลี่ยมจัดจริงๆนะพวกเราเนี่ย เหลี่ยมจัดจริงๆเลย อ่ะ อ่ะ มีใครเข้าอีก อลิน อ้าว อลิน เข้าห้องเรียนถูกแล้วเหรอ อลิน
ค่ะ
โอเค โอเค โอ้ พาวีรชัยเข้ามาด้วย อ๋อ นี่กว่าจะเข้ามาแล้ว อ่ะ วีรชัยเข้าห้องเรียนถูกแล้วนะ พร้อมเรียนออนไซต์นะ วีรชัย
ครับ
โอเค ดีมาก โอ้ วันนี้ค่าทางจะเยอะนะครับ โอเค นะครับ มีใครสงสัยเกี่ยวกับงานไหม ไม่ยากเนาะ เออ นะ ไปวาดรูปโยงวงจรแล้วก็คำนวณออกมาแค่นั้นเอง มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ให้บอก ให้ถามได้ งานนี้จะอยู่ใน Classroom นะครับ อ่า ไปดูใน Classroom นะ เป็นงาน อ่า งานที่สอง ชื่อว่า ใบงานวงจรเรียงกระแสนะครับ อ่า ถ้า ถ้าคุณเข้าไปใน Classroom นะ ยังมีสองคนที่ไม่เข้าก็คือธนบดีกับอนันตานะครับ ไม่รู้ธนบดี อ่า ธนบดีอยู่ไหม อ้าว เฮ้ย ทำไมวินัยเป็นงานนำเสนอวะ
อยู่ครับ
อ๋อ เอ๊ะ ทำไมไม่เห็นขึ้นจอนี้
อยู่ครับอาจารย์เอ้ยผมเข้า classroom แล้วไม่ใช่เหรออาจารย์
โอเค ไม่เข้า ผู้คนมีมีสองวิชานะ
อาจารย์ครับ
มีสองวิชานะ อันนี้วิชาครูไม่เข้า ไม่เข้า เออ เฮ้ย ทำไมถึง จอนี้ไม่เข้าอ่า
แล้วหนูเข้ายังอาจารย์
เข้าแล้ว เข้าแล้ว มี ธรรมดีกับอนันตา สอง สองคน
อาจารย์ผมเข้า classroom ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอเค มึงเข้ายังไงเนี่ย มึงไม่เช็ค
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าใหม่ครับ
ไม่เข้านะครับ มียี่สิบเก้าคนเนี่ยนะ อ่ะ เปิดกล้องครับ อ๋อ ไอแม่ เออ ผมจะทำไงให้มันกิด กิด active วะ มัน เดี๋ยวนะ แป๊บนึง โอเค เดี๋ยว หยุดบันทึกก่อนนะครับ อ่า หยุดบันทึก โอเค เพราะว่าหมดงานละ หยุดบันทึก